ลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างครับกับการใช้บริการงานต่อเติมของเราในครั้งนี้
พอใจครับค่อนข้างพอใจงานออกมาค่อนข้างดีเลยครับสวยตามที่คาดหวังไว้ครับก็เริ่มต้นนะครับเรา รู้จักบริษัท GET House จากใน Facebook ก่อนก็คือตอนผมซื้อบ้านครับผม นั่งดูแบบว่าจะเลือกบริษัทตรวจบ้านบริษัทไหนก็เลยมาเจอบริษัท GET House เขามาตรวจเสร็จปุ๊บแล้วผมก็บอกเขาไปว่าผมอยากมีต่อเติมด้วยนะทางบริษัท GET House ก็มีการแนะนำในใบเสนอราคาก็ค่อนข้างแจกแจงชัดเจนนะครับว่าอะไรราคาเท่าไหร่อะไรยังไงสิ่งไหนที่เราต้องซื้อมาสิ่งไหนที่ทางบริษัทจัดหาให้
สวัสดีครับผมช่างเบียร์จาก GET House Service นะครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวงานต่อเติมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการ The Plant นะครับผมอยู่แถวๆถนนเศรษฐกิจมหาชัยนั่นเองนะครับผมหลังนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยวนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูกันว่าเราต่อเติมอะไรกันบ้างนะครับเชิญครับ ครับนี่เลยนะครับผมที่เรามาต่อเติมให้ลูกค้านะครับตัวบ้านลูกค้าเนี่ยจะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับมีพื้นที่หลังบ้านค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับพื้นที่หลังบ้านเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ3 เมตรเลยนะครับผมทำการต่อเติมออกมานะครับประมาณออกจากออฟเซ็ตออกจากตัวบ้านนะครับประมาณ2.50 เมตรนะครับจะสังเกตจะมี ช่องทางเดินด้านข้างอยู่นะครับประมาณ80 เซนนะครับโดยประมาณนะครับผม หลังนี้เรามาทำการต่อเติมให้ลูกค้าตั้งแต่โครงสร้างเลยนะครับตั้งแต่การวาง footing นะครับหรือวางฐานรากนั่นเองแล้วก็ วางคานนะครับวางพื้นนะครับมีการสานเหล็กนะครับถูกต้องตามหลักวิศวกรรมนะครับมีการตรวจสอบให้ลูกค้านะครับแต่ละบทงานต่างๆนะครับผม ส่วนตัวโครงสร้างเนี่ยเราจะไม่มีส่วนไหนเข้าไปยึดเกาะกับตัวบ้านเลยนะครับที่ทุกท่านเห็นในวิดีโอนะครับที่เราไป ประจบกับตัวบ้านเนี่ยเป็นแค่การชนกันไว้เฉยๆนะครับไม่มีการเสียบเหล็กยึดเกาะใดๆเลยนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้การทรุดตัวของโครงสร้างที่แตกต่างกันในอนาคตนะครับอาจจะเป็นเรื่องของระยะเวลานะครับระยะเวลาผ่านไปนานๆเนี่ย การทรุดตัวของโครงสร้างนะครับส่วนงานต่อเติมกับตัวบ้านเนี่ยแน่นอนว่าทรุดตัวไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องแยกโครงสร้างออกจากกันอย่างสิ้นเชิงนะครับเราจะตั้งเสาแยกทั้งหมดนะครับไม่มีส่วนไหนไปยึดเกาะกับตัวบ้านเลยนะครับผมเวลามีการทรุดตัวที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะไม่มีผลกระทบซึ่งกันและกันนะครับผมก็จะประมาณนั้นนะครับ ส่วนเรามาดูส่วนภายนอกกันนะครับภายนอกเนี่ย ตัวโครงสร้างเมื่อกี้ได้แนะนำไปแล้วเนาะว่าเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับผมส่วนตัวหลังคาเนี่ยลูกค้าเลือกใช้เป็นหลังคาโมเดิร์นซ่อนรางน้ำนะครับรางน้ำก็จะเป็นรางน้ำสเตนเลสเกรด304นะครับท้องรางอยู่ที่ประมาณ5 นิ้วนะครับส่วนวัสดุมุงหลังคานะครับวัสดุมุงหลังคาหลังนี้นะครับลูกค้าเลือกใช้เป็นหลังคาไวนิลนะครับเป็นไวนิลท้องเรียบนะครับตัวลอนเนี่ยจะเป็นชนิดลอนซากุระนะครับผม ก็จะมีการมุงให้ลูกค้าเต็มพื้นที่เลยนะครับทึบแสงไปจนถึงด้านหลังเลยนะครับตัวหลังคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลังคาไวนิลเนี่ยคุณสมบัติของเขาค่อนข้างดีมากนะครับก็จะมีเรื่องของการกันความร้อนนะครับกันเสียงนะครับ การเรื่องของการกันเสียงเนี่ยจะดีกว่าพวกหลังคาโมเดิร์นชีตนะครับเพราะว่าตัวหลังคาของเขาเนี่ยจะเป็น วัสดุจะเป็น UPVC นะครับจะไม่ใช่โลหะนะครับอีกอย่างคือจะไม่เป็นสนิมด้วยนะครับอายุการใช้งานก็จะนานเช่นกันนะครับผมส่วนนี้ก็จะมีหน้าต่าง2บานนะครับเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูด้านในกันอีกทีหนึ่งนะครับด้านนอกก็จะมีหน้าต่าง2บานเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าว่า ด้านในเขาทำอะไรกันบ้างนะครับผมโอเคเชิญครับ ครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูด้านในกันนะครับเราก็แนะนำส่วนหน้าห้องครัวกันก่อนแล้วกันนะครับส่วนนี้ลูกค้าต้องการพื้นที่เป็นโซนซักล้างนะครับสังเกตจะมีก๊อกน้ำด้านข้าง1ก๊อกนะครับผมจะเป็นพื้นเฉลียงนะครับเวลาเดินเข้ามา ก็สามารถ วางของนะครับพักส่วนนี้ก่อนได้นะครับก่อนที่จะเข้าไปในห้องครัวนะครับส่วนประตูทางเข้าเนี่ยก็จะเป็นประตูบานเลื่อนอลูมิเนียมนะครับสีอบขาวนะครับเลื่อนสลับทั้งได้ทั้งสองฝั่งนะครับเราจะมีการติดตั้งมุ้งให้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่าเชิญครับ ครับนี่นะครับในส่วนของด้านในจะเป็นอย่างประมาณนี้เลยนะครับผมก็โทนด้านในเนี่ยลูกค้าจะเน้นเป็นโทนสีขาวซะส่วนใหญ่นะครับผมสังเกตคือไม่ว่าจะเป็นลายของเขาลายกระเบื้องของเคาน์เตอร์นะครับลายกระเบื้องพื้นนะครับส่วนสีผนังต่างๆเนี่ยจะเป็นสีขาวซะส่วนใหญ่นะครับผมจริงๆก็เป็นสีขาวเลยทั้งหมดเลยนั่นแหละครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาแนะนำเคาน์เตอร์กันก่อนดีกว่านะครับตัวเคาน์เตอร์เนี่ยความยาวของเคาน์เตอร์ทั้งหมดเนี่ยจริงๆเคาน์เตอร์จะเป็นรูปตัว I นะครับผมความยาวอยู่ที่ประมาณ3.70 เมตรนะครับผมก็จะมีการติดตั้งบานให้ลูกค้านะครับบานตัวนี้ก็จะเป็นบานยี่ห้อคิชโชนะครับก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4จำนวน 5 บานนะครับผมวันนี้นับให้ดูด้วยแล้วกัน <laughs> นะครับส่วนการติดตั้งบานเนี่ยเราก็จะเว้นขอบบนนะครับประมาณ10 เซนนะครับสังเกตคือจะมีธรณีล่างนะครับผมตัวนี้เป็นบานซิงค์คู่นะครับอยู่ใต้ซิงค์ล้างจานนะครับตัวนี้จะเป็นบานซิงค์เดี่ยวนะครับตัวนี้ก็บานลิ้นชักนะครับ ความแตกต่างของบานต่างๆเนี่ยก็จะเป็นส่วนนี้นะครับบานถังแก๊สนะครับตัวบานถังแก๊สเนี่ยสังเกตคือจะไม่มีธรณีด้านล่างนะครับเวลาลูกค้าติดตั้งถังแก๊สหรือเอาถังแก๊สเข้าเนี่ย สามารถดันเข้าไปได้เลยนะครับผมก็จะไม่มีธรณีด้านล่างนะครับอันนี้คือบานถังแก๊สแต่ส่วนบานอื่นๆเนี่ยก็จะมีธรณีด้านล่างก็คือมี step ขึ้นมาสูงขึ้นมาจากพื้นนิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามของการติดตั้งบานนะครับผม ส่วนด้านบนนะครับด้านบนนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะครับเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ขนาด60 คูณ 1 เมตร 20นะครับผมมีการติดตั้งคิ้วเป็นคิ้วกับกล้วยลบมุมนะครับสวยงามเลยครับก็จะมีการติดตั้งเตาแก๊สนะครับเป็นเตาแก๊สหัวคู่นะครับ ใช้งานร่วมกับฮูดดูดควันนะครับตัวนี้เราจะทำการระบายอากาศสุดขึ้นหลังคานะครับใช้ร่วมกับงบจีนสเตนเลสนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นตู้แขวนไมโครเวฟนะครับสวยงามเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าหลังนี้นะครับลูกค้า อยู่ก่อนแล้วนะครับก็คือมีการอยู่แล้วก่อนที่เราจะมาถ่ายทำนะครับก็จะมีเรื่องของวัสดุต่างๆที่ลูกค้าได้จัดเตรียมไว้บ้างแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นซิงค์ล้างจานสเตนเลสนะครับเป็นซิงค์2หลุมนะครับลูกค้าก็จะมีการติดตั้งเครื่องกรองน้ำอยู่ข้างใต้ด้วยเช่นกันนะครับก็จะมีหัวก๊อกของสำหรับเครื่องกรองน้ำแล้วก็เป็นก๊อกสำหรับ น้ำดีล้างจานนะครับ ในส่วนของหน้าต่างที่เราเห็นจากด้านนอกนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับเลื่อนสลับ2ฝั่งเลยนะครับมีการติดตั้งมุ้งลวดให้ลูกค้าด้วยนะครับสามารถเปิดรับแสงรับลมได้เลยนะครับแล้วเราก็ปิดมุ้งไว้เพื่อไม่ให้ยุงเข้านะครับผมก็ ประมาณนี้ ส่วน หน้าเคาน์เตอร์นะครับจะมีอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ลูกค้านะครับอย่างเช่นปลั๊กนะครับปลั๊กก็จะมีทั้งหมด3จุดนะครับส่วนบริเวณนี้สำหรับเสียบไมโครเวฟนะครับเป็นปลั๊กกาวคู่นะครับส่วนนี้ก็ใช้เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้นะครับมีให้2จุดนะครับผม ก็ประมาณนี้ในส่วนของ top เคาน์เตอร์นะครับผมส่วนอื่นเนี่ยงานฝ้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นฝ้าเพดานฉาบเรียบนะครับผมทาสีขาวนะครับตัวความสูงของฝ้าเนี่ยสังเกตอยู่ที่ประมาณ2.30 เมตรโดยประมาณนะครับผมก็จะให้ระดับที่ ไม่สูงมากนักนะครับผม ส่วนผนังของห้องครัวนะครับก็จะมีการบุกระเบื้องนะครับบุตั้งแต่ขอบประตูด้านนี้เลยนะครับมาจนถึงหน้าเคาน์เตอร์ทั้งหมดเลยนะครับผมสวยงามเลยนะครับตัวลายกระเบื้องก็จะเป็นลายเหมือน ลายอิฐนะครับแต่เป็นสีขาวนะครับ ครับส่วนดวงโคมแสงสว่างในห้องครัวนะครับก็จะมีทั้งหมด4ดวงนะครับตัวนี้จะมีวงจรเปิดปิดอยู่จากด้านในเลยลูกค้าเดินออกมาจากในบ้านสามารถเปิดปิดจากสวิตช์เดิมได้เลยก็ติดทั้ง4ดวงเลยนะครับเราจะแยกให้แค่2จุดนะครับก็จะมีจุดที่เป็นห้องซักล้างนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับที่เราจะตั้งสวิตช์ให้ลูกค้าเพิ่มส่วนตรงนี้ลูกค้าสามารถเปิดปิดจากด้านในได้เลยครับเนื่องจากหลังบ้านนะครับลูกค้าทำการต่อเติมเป็น2โซนนะครับผมอย่างแรกคือโซนครัวนะครับที่เราได้แนะนำไปแล้วนะครับส่วนอีกโซนหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตัวนี้จะเป็นโซนซักล้างนะครับที่ลูกค้าไว้เก็บพวก อุปกรณ์การซักผ้าพวกเครื่องซักผ้าอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือมีการติดตั้งประตูอลูมิเนียมนะครับเป็นบานสวิงนะครับเปิดเข้าไปนะครับ ตัวห้องซักล้างนี่มีพื้นที่อยู่ประมาณ2เมตรนะครับคูณ2.50 เมตรนะครับ มีการติดตั้งเครื่องซักผ้านะครับตัวท่อน้ำทิ้งของเครื่องซักผ้าเนี่ยเราได้ทำการวางสลีปไว้ให้ลูกค้าตั้งแต่ตอนทำโครงสร้างแล้วนะครับลูกค้าสามารถเอาท่อน้ำทิ้งของเครื่องซักผ้าเสียบเข้าไปในท่อได้เลยนะครับก็ระบายลงสู่บ่อพักให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับส่วนตรงนี้จะมีหน้าต่างบานเลื่อนสลับนะครับ1บานเช่นกันนะครับมีมุ้งให้ลูกค้าด้วยนะครับสามารถเปิดระบายอากาศนะครับรับแสงได้เลยนะครับผม ส่วนห้องตรงนี้ครับก็จะมีการทำฝ้าเพดานเช่นกันเหมือนกับในครัวเลยแต่ความแตกต่างก็คือจะมีหลอดไฟแสงสว่างแค่จุดเดียวนะครับเพราะว่าต้องการแสงสว่างไม่ได้มากนักนะครับก็ใช้สำหรับซักผ้าทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆห้องนี้ได้สบายเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ประมาณ9วัตต์นะครับมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ที่หน้าประตูเดินเข้ามาปุ๊บสามารถปิดเปิดจากด้านซ้ายได้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้ ขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น clean out นะครับผมเป็นฝาทองเหลืองนะครับ เราได้ทำการ บากกระเบื้องนะครับ แล้วก็ฝังเป็นฝาทองเหลืองมาให้ลูกค้านะครับ ฝาตัวนี้เดิมทีตรงนี้จะเป็น clean out ของท่อโสโครกนะครับเราจะไม่ได้เทปิดนะครับ เราจะบล็อกเป็นฝาทองเหลืองขนาด 3 นิ้วให้ลูกค้านะครับผมเวลามีปัญหา service ต่างๆเนี่ยลูกค้าสามารถ เปิดตัวนี้ทำการ service ซ่อมแซมได้ปกติเลยนะครับผม ครับในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักลูกค้าของเรากันนะครับผมอันนี้เป็นคุณตุ้มนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนนี้เป็นลูกค้าที่เลือกใช้บริการงานต่อเติมของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยสัมภาษณ์ลูกค้าดูนะครับว่าโอเคเดี๋ยวเรามีคำถามลูกค้าด้วยกันนะครับ
ครับผม
ว่าลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างครับกับการใช้บริการงานต่อเติมของเราในครั้งนี้
พอใจครับค่อนข้างพอใจงานออกมาค่อนข้างดีเลยครับสวยตามที่คาดหวังไว้ครับ
โอเคก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลังนี้เนี่ยลูกค้าเป็นดีไซเนอร์ที่ช่วยเราออกแบบครัวด้วยนะครับผมก็สัดส่วนต่างๆเนี่ยลูกค้าจะวางแผนมาให้เรานะครับเราก็ทำการ เขียนแบบขึ้นมาเซตแผนขึ้นมาตามสัดส่วนที่ลูกค้าต้องการนะครับผมก็จะได้สัดส่วนประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนคำถามต่อไปนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าลูกค้าเนี่ยระหว่างการทำงานเนี่ยลูกค้าอยู่ก่อนแล้วนะครับมีการพักอาศัยอยู่บ้านก่อนแล้วนะครับเราก็มาทำการต่อเติมเนี่ยลูกค้าก็อยู่บ้านด้วยนะครับผมอาจจะมีคำถามลูกค้าว่าลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างกับการทำงานของช่างของเรานะครับผมระหว่างการทำงานตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับก็เริ่มต้นนะครับเรา รู้จักบริษัท GET House จากใน Facebook ก่อนก็คือตอนผมซื้อบ้านนะครับผม นั่งดูก่อนว่าจะเลือกบริษัทตรวจบ้านบริษัทไหนก็เลยมาเจอบริษัท GET House หลังจากที่คุณเบียร์นะครับเขาเข้ามาตรวจบ้านครับผมก็มาเจอ ว่าเขามาตรวจเสร็จปุ๊บแล้วผมก็บอกเขาไปว่าผมอยากมีต่อเติมด้วยนะทางบริษัท GET House ก็มีการแนะนำครับว่า จะ ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ดีกว่าผมก็เลยโอเคกลับไปคิดหลังจากนั้นก็ติดต่อกลับไปก็คุณเบียร์ก็ออกใบเสนอราคามาให้ซึ่งในใบเสนอราคาก็ค่อนข้างแจกแจงชัดเจนนะครับว่าอะไรราคาเท่าไหร่อะไรยังไงสิ่งไหนที่เราต้องซื้อมาสิ่งไหนที่ทางบริษัทจัดหาให้ครับแล้วก็ งานก็ออกมาดีเลยครับถูกใจแล้วก็ช่วงที่ระหว่างช่าง ทำงานครับผมก็อยู่บ้านไปด้วยช่างก็ไม่ได้รบกวนกับการใช้ชีวิตภายในบ้านครับก็คือช่างเขาก็มาทำแล้วก็มาทุกวันด้วยนะครับตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์ครับ
โอเคก็ขอบคุณลูกค้ามากครับที่ ชื่นชมเรานะ <laughs> โอเคก็หลังจากนี้ผมก็ขออนุญาตแจ้งลูกค้าก่อนแล้วกันนะครับว่าส่วนงานของลูกค้าเนี่ยทุกส่วนที่เราทำให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้ามีประกันทั้งหมดนะครับ
ครับ
มีปัญหาส่วนไหนลูกค้าสามารถแจ้งเราได้เลยนะครับเราจะมีทีมช่าง service เข้ามา รับประกันให้ลูกค้านะครับตลอดเวลาที่เรารับประกันให้ลูกค้านะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมขออนุญาตถามอีกอย่างหนึ่งนะครับลูกค้ามีข้อเสนอแนะหรือแนะนำอะไรเราเพิ่มเติมไหมครับใน ความคิดเห็นของลูกค้ามีไหมครับ
อืม ไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่างานออกมาค่อนข้างจะดีพอใจ
ไม่มี โอเคนะครับโอเคนั้นก็ขออนุญาต ขอบคุณลูกค้าก่อนแล้วกันนะครับที่ สละเวลามาให้สัมภาษณ์เราในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้ครับผม ครับสวัสดีครับ